สวัสดีครับ ตอนนี้กับช่อง August Mawin Channel นะครับ วันนี้เรามาเล่น map ที่ทุกคนน่าจะฮิตอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือ map 6 PM นะครับผม เราจะมาเล่นกับออกุสนะครับ
ออกัสลูก
เราชื่อการ์ดเราไม่ได้ชื่อกุด
มาเดี๋ยวเรามากดเล่นเลย เดี๋ยวสร้างก่อน สร้างล็อบบี้ สร้างล็อบบี้
อันนี้จะแบบเกี่ยวกับอะไรลูก
เกี่ยวกับโรงเรียนตอน6 โมงเย็นเหมือนเขาไม่กลับบ้านหรืออะไรสักอย่าง
อืม
ไม่ทราบเหมือนกัน เดี๋ยวนะ ทำไมสร้างไม่ได้อะ อะไรยุ่งเหยิงอะไรอ่ะ อ๋อ บทที่หนึ่ง
น่ากลัวไหมลูก
น่ากลัวครับ เสียดายเนาะ
ออกัสไม่กลัวเหรอลูก
กัดเข้ามาเลย
นี่ค่ะ
เสียดายมันติดลิขสิทธิ์ไงถ้าเราเอาเสียงเข้า
สร้างหรือยัง
สร้างแล้ว เจอล็อบบี้เปล่า
อ๋อ เจอ
มา เริ่มเลย โหทำไมต้องนับถอยหลังด้วยครับ
กำลังรอเจ้าภาพ
เก้า แปด
7 6 5 4 3 2 1 6 5เหมือนเขาดาวเลย 4 3 2 1เขาบอกว่าคนไทย
อยากเจอผีจังเลย หยอก
เขาบอกว่าคนไทยสร้างนะแบบนี้หรือเปล่า ใช่แหละ 6 PM of Prusave อะไรอะ The 80 Years School
เป็นมือตอนนั้นเองเหรอ
This game เกมนี้มีจัมป์สแกร์และไฟกระพริบโปรดเล่นด้วยความระมัดระวัง พรุ่งนี้มีงานกีฬาสีฉันต้องช่วยจนถึงเย็นเลยนะวันนี้
ยาก ยาก
เนี่ย
ถ้าหน
ใครูพูดไม่รู้
กรีดหรือว่าอะไรก็ขอโทษด้วย
อุ้ย นี่ไงโอ้โห
ตกใจ
โคตรเหมือนจริงเลยอะ ห้องเก็บของแล้วมียันหน้าประตูทุกห้องเลย หุยตกใจ โอ้โห ครูใส่หมวกกันน็อก
ไม่ครูมีผม
<laughs> ครูควรจะกลับบ้านตอนนี้มันจะ6 โมงเย็นแล้ว อ๋อผมครูผมก็นอกหมวกกันน็อก โอ้โห โอ้ครูผอมเพรียว ครู LS
อยากเจอผีหยอก
เฮ้ย ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้อง ฉันต้องไปเอามันก่อนที่จะกลับบ้าน
อันนี้ใครอะลูก
มันไม่กลับบ้านค่ะนักเรียน
ออกุสครับ
นี่ออกัส
ไป
ไหนอะ
เหรอ
สิคะ
ห้องเรียนชั้น3แล้วประตูทางขึ้น เฮ้ย อยากรู้ข้างในมีอะไร เปิดได้ปะอุ้ย อ๋อ ห้องเรียนธรรมดา ปิดก่อน ปิด
ระวัง ปิดดิ
หนีหนีหนี
เฮ้ยวินเลย
อ๋อตรง
วินรอกัดด้วยสิลูก
เอ้ย
มันไม่ใช่อ่ะมันอยู่ม .4
วินฝั่งนู้นมีอยู่นะ
ตอนนี้บันไดอยู่ไหนอะเจอแต่ม .4/5 ห้องเก็บของครับอันนี้เป็น
ห้องน้ำอ่ะ
ห้องน้ำ ปิดประตูก็ไม่ได้โหอย่าง
ไม่น่าเข้าค่ะ มีสังกะสีด้วย
หมวดภาษาไทยม 4/2 อ๋อแท็บเล็ตอยู่ข้างบนนั่นไงม 4/1 บันไดอยู่ไหนอะ
พอดีเรา5/1อะ
เอาตรงนี้ไปไม่ได้อะ
ฝั่งนู้นหรือเปล่าเห็นนี่ฝั่งนู้นอะ
ใช่เหรอ
จะวิ่งทำไม
ก็วิ่งมาดิ
เอ้ยวิ่งทำไม
ก็วิ่งมาสิ
ฝั่งนู้น
นี่อยู่นี่
อะไร ครูจะไม่จำใช่ไหม
ไม่รู้
ชั้นสาม
โอ้ชั้นสามชั้นสามลืม เหมือนจริงมากเลยอะ
โอ้โหเสียงมากเลยค่ะ
เหมือนโรงเรียนเราอะ หรือเปล่า
โรงเรียนเรามีสีสันมากกว่านี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เฮ้ย จะวิ่งทำไม
ตอนนี้แท็บเล็ตอยู่ที่ม 6/1 เข้าไปเลย แหละ
ทำไมไม่กลับบ้านคะนักเรียนอุ้ยน่ากลัว
อุ้ย เข้าพร้อมกันดิ เอาแท็บเล็ต โหแท็บเล็ตยี่ห้ออะไรเนี่ย iPhone มาเนี่ย
ทำไม บ้านคะนักเรียน
โอ้ยแท็บเล็ตอุ้ย อุ้ยผมเห็นคอตัวเองด้วย อะไรวะเนี่ย ผมก็ไม่รู้ดิ
ทำไมไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ปิดวิทยุแล้ววิทยุมันอยู่ไหนครับอ๋อ
อยู่นี่ค่ะปิดปุ๊บครูมาหรือเปล่าไม่รู้
จริงเหรอ อุ้ย ตกใจไปเลย
ทำไมไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ทำไมยังไม่กลับบ้านจะไปรู้เหรอ โอ้
บิดค่ะ
ครูบิดเอวครับบิดบิดบิดสะบัดแขนบิดบิดบิดนะครับ
บิดบิดบิด
โอ้ครูตาดำเลยอ่ะ
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
จะไปรู้เหรอครับ
ครูโกรธแล้วนะคะ
อ้าว
เสียงคู่เหรอ
อ้าว
เสียงออกัส
เสียงครูทำไมเสียงแปลกอุ้ยตกใจเบิดเลย กระดาษอะไรเนี่ย
อุ้ยพ่ออย่า
กฎการเอาตัวรอดจากครูสมศรี อ๋ออาจารย์สมรศรีไม่ใช่สมศรี เดี๋ยว ห
เศษผม
้องที่ประตูติดยันสีแดงจะปลอดภัย
โอเคค่ะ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 
นำเศษผม นำเศษผมผสมตะปูไปเผาโอเคถัดไป
เฮ้ยมาวินตัดผมเราเร็ว
อยู่ไหนอ่ะต้องไปเอาที่ไหนอ่ะ
ไปหาแต่ละห้อง ไปด้วยกัน
อย่างหลอนเลยอ่ะ
ก็ ไป
อ๋อมีเทียนมีเทียน
ดู
อันนี้ไม่มีเนาะ
ข้างหลังอ่ะ ไม่มีเฮ้ย
ไม่มี อุ้ยอุ้ย
รอด้วย
ตกใจซะแรงเลย ไม่กล้าเข้าห้องคอมอ่ะมันไม่มียันอ่ะ
ไหนอ่ะ
เปิดไม่ได้ด้วยห้องเนี้ย
มันมียันนะ
หุยครู ครู เข้าห้องเข้าห้องกัด
ไม่ทันละ
ตายเหรอ
อ้าวไม่ใช่อ้าว อยู่ห้องเดิม
อะไรอ่ะ หุยหุยครูสมรศรีอย่าเข้าเด้อห้องมียันเด้ออย่าเข้าอย่าเข้าเด้อ
ถ้าเปิดประตูไว้จะเป็นไรไหม
อย่านะไม่เป็นไร อย่านะครูสมรศรี ชเวบชเวบไม่มี ห้องเดิมห้องไหนอะ
ห้องอะไรวะ
ห้องล่างเหรอ
ไม่ห้องบน
ห้องบนห้องไหน
โอ้
ต้น
ครูอยู่หน้าห้อง
ห้องใครหน้าห้องใคร
ครูอยู่หน้าห้อง
ห้องใครอะ
ห้องที่ มาเอาแท็บเล็ต
หุย คุณสมรศรีอยู่หน้าห้องผมหุย โอ้ครูก็หน้าขาวนะเนี่ย
<laughs>
ตัวสูงสูงกินอะไรเนี่ยแคลเซียมด้วยเนี่ย โอ้นี่ดูหน้าครูชัดๆนะครับ ปากดำหน้าขาว
อยากดูหน้าครูจังเลยค่ะ
ปิดก่อนเดี๋ยวโดนเล่นเอา
มาได้
ชเวบ เอ้ยช่วยด้วยอ่ะครูอยู่หน้าห้องไม่ไปไหนเลย ห้องผมมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่าครับครู โอ้ดูยันนะครับ โอ้ทำไมพระหน้าแปลกๆยัน ช่วยด้วยตอนนี้ผมจะทำยังไงครูสมรศรีไม่ออกจากหน้าห้องอ่ะ
เผาครูเลย
ไม่มีอ่ะไม่มี
เทียนไง เผาไม่ได้ ถ้าเป็นในชีวิตจริงนี่เอาเทียนโยนเข้าไป
นี่โอ้ยสมจริงมากเลยแบบนี้ ตอนนี้หาวิธีที่จะเอาครูสมรศรีออกจากหน้าประตูอยู่
ครูอย่ามาหน้าประตูหนูนะคะ
อ๋อที่อยู่ห้องข้างๆห้องที่แท็บเล็ตก็คือห้องข้างกันปะ
หนูพัก ไม่รู้
แต่ห้องที่เอาแท็บเล็ตมันไม่ใช่ห้องนั้นนะไปดูแล้วไม่เห็นมีเองเลย
จริงจัง เอ้ยอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ ดูครูสมรศรีดิโอ้โหผมยังยาวๆ ตัวสูงสูง
พ่อมาวินหล่อเกิน
ไปแล้ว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 
ครูมาห้องเราแน่เลย
ลงไปชั้นล่างแล้วน่าจะอยู่ชั้นล่างห้องเองอะ
ไม่
มายังครูไปยัง
ยังเอ้ยครูไม่มา ครูทำหนูกลัวนะคะ
ตอนนี้ครูอยู่ไหนละ
ไม่รู้
ตอนนี้คือผมจะลงไปหาออกัสยังไง ผมกลัว
เราอาจจะอยู่ที่อื่นก็ได้
แต่ออกัสก็อยู่ในเซิร์ฟ
ใช
ถ้าผม่ตายผมจะเป็นอะไรไหม จะต้องออกเกมใหม่ไหม
ไม่รู้
โอ้โหแล้วไม่มีห้องมียันเลยผมกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
เราอยู่ข้างบนหรือเปล่า
ใช่เหรอ
น่าจะใช่
เอ็งลองออกมาหน้าห้องดิ
No
ไม่อยากรู้ว่าเอ็งอยู่ไหน
กลัวครูค่ะ กลัวครู
สาธุอย่ามาเด้อ วึบอุ้ย เจอพอดีตาย
นี่ไง
อ้าวเอ้า
สวัสดีจ้า
อ้าวฮัลโหล
ฮัลโหล
ดูมอก่อนมออะไรม5/1นี่ว่า
อุ้ยอยู่ห้องตัวเอง5/1
ตอนนี้
แต่ว่าเราไม่ใช่มอไงเราเป็นปอ
จุดไฟอยู่ไหนอะไอไฟแช็กอะ แล้วก็เผาผมและเล็บแล้วตอนนี้คือจุดไฟที่ไหนอะ จุดไฟ
ครูมา
ฮะ มา
ทำไมครูต้องชื่อนี้ด้วยคะ ถ้าผวนคำก็ ชั้นล่างเหรอ
เอ็งนำเลย
โอ้โหแมนมากกวิน
No
ก็
ชายเป็นผู้ชายอ่ะ
ตามมาตามมาตามมามาดิมาดิ มาดิ
โอ้
กลัวอะไรอ่ะ
ลูกใจเย็น
โอ้
ให้ ผีมาเองเอากันตา
โอ้
เดี๋ยวเราเปิดประตูไว้ก่อนอุ้ย
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว มาแล้วเหรอ
อันนี้คือห้องอะไรอ่ะมียันด้วยโอ้
ครู
my god
เฮ้ย
น่าจะไม่มี
ไฟแดง ไฟแดงอ๋อนี่ไงผม ไงเก็บดิเก็บดิ
ไฟแดง ไฟแดง
ไง
ไฟแดงเราก็ต้องหยุดดิ
นี่เก็บนี่ เก็บแล้วเอ็งก็เก็บไปด้วยดิ
เก็บไปดิ เก็บต้องเก็บเหรอ นี่สิเก็บแล้ว
แล้ว
เส้นผมครูเหรอ
<laughs> เส้นผมครู คิดไปได้
ก็ครูผมร่วง <laughs>
อ๋อต้องหา3 อัน
หนูจะรู้ไหมล่ะคะครู ครูก็มาหาเองสิ
ห้องข้างหน้า ห้องน้ำหญิงผมเข้าไม่ได้เองต้องเข้า
เอ้ย แล้วก็ไม่กล้าเข้าเหมือนกันนี่มันในเกมไม่ใช่ชีวิตจริงพี่
อุ้ย ครูสมรศรีโอ้โห
ครูเอ้ยครูเอ้ย
มันอยู่ในเกมลูกไปกลัวอะไรลูก
ใจเต้นตุบๆเลยเมื่อกี้
ฮัลโหล
เฮ้ยฮัลโหล
ทำไมยังไม่กลับบ้านกันคะนักเรียน
ฮัลโหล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 
อยากกลับห้องเดิม
ชะแวบ ชะแวบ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 ไม่มีใคร
แต่ว่า อย่าเลย
เดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปฝั่งนู้นไหม น่ะฝั่งตรงข้ามเราอะ ไปปะ
ฮะ
ไปฝั่งตรงข้ามเราว่านู่นน่ะ ฝั่งนั้นอะ
ถ้าเราเจอ jump scare เราก็จะ ไม่รู้ว่าจะกรี๊ดหรือว่า
ไม่เป็นไร มาเอ็งนำเลย
แหม มาวิน
อ่ะไป
ไปดิ
เร็วเร็วไปดิ หุย jump scare ให้เลยอะ ตรงบันไดอะ ข้างในไม่มียัน
วินเอ้ยวินมันไม่มียัน
ไป ไปดิเร็วครูยังไม่มาเร็ว
วิ่งดู
ยันห้องนี้ไปเข้าสวย
โอ๊ย
ว้าว เหตุการณ์ลุ้นระทึก
อะไรอ่ะ
ไม่มีเลยอ่ะ
อ๋อ วินทำเวรในวันนี้เวรวินอ่ะ
ตอนนี้ไม่มีอ่ะแต่ผมละเล็บผมเจอแล้วอันนึงอ่ะแล้วเราเอาไว้ไหนฮะ
วิน อย่าออกไปเด็ดขาด
ทำไมอ่ะ
ครูอยู่ หันมาเห็นครูพอดีวิ่งผ่านไป
ฟับ ครูหมอนสีอุ้ยตกใจไปเลย
นี่ <laughs>
อุ้ยตกใจเบิด นี่นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายทอดสดนะครับหน้าครูใกล้ๆนะครับผมนี่ หน้าขาว ใช้ครีมนะครับเนี่ย
อันนี้คือผมครูร่วงไปหมดแล้วนะคะ ที่เราเก็บเส้นผมกับตะปูครูมาเมื่อกี้ครูเขาไป
อุ้ยครูอยู่หน้าห้อง
ซ่อมโรงเรียนมาค่ะ
แล้วทำยังไงแล้วมีเป้าหมายเดียวเนี่ย เพราะอยู่ห้องเดียวกันต้องแยกกันอยู่
ครูออกไปได้ไหม ครูอย่ามายืนชักกระตุกตรงนี้
ต้องแยกกันอยู่แล้วมั้ง
ไม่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 
ครูหมอนลงแล้วครูหมอนลงแล้ว ห้องนี้เข้าไม่ได้ กลับก่อน
อยู่ไหน
อยู่นี่ห้องนี้ก่อน ห้องนี้ก่อน เหมือนเราต้องขึ้นชั้นบนหรือเปล่า
เราก็ไม่กล้าเล่นซะด้วย แล้วครูเป็นผีหรือครูเป็นคน
อุ้ยครูมา
ครูไม่ใช่คน โอ้โห
ครูหมอนไปห้องอื่นก็ได้อุ้ย
หนูก็ฟ้องผอที่ลูก
เฮ้ยครูไม่เห็นหลบก่อน หลบดิผอ.
จบอยู่
ครับไล่ครูคนนี้ออกหน่อยครับ
ครูอาจจะไม่ใช่คนก็ได้
เอ้าครูอยู่เอ้าครูติดบั๊ก อุ้ย เอ้า
มาวินเอ้ย
เกิดเยอะลูก
เห็นครูติดบั๊กกันเนาะครูเดินไม่ได้เองอยู่ห้องนั้นไปก่อนเดี๋ยวไป อุ้ย
มาวินเอ้ยครูอยู่ตรงนี้เอ้ย
อุ้ยครูมา ว้า
กุมาร
ฮะ ไปเถิด
ตอนนี้เรากำลังเห็นเงามาวินกับครู
หมอนสี
สีหมอน กำลัง เล่นไม่ได้จับกันอยู่นะคะ
เดี๋ยวกัด วิ่งไปพร้อมกันนะตรงบันไดนะเราจะขึ้นไปข้างบน อย่าพึ่ง
รู้
โอ๊ยครูไปหาเองอะ
เอ้ยน่ากลัวนะคะครูสมร หมอนสี
เฮ้ยตอนนี้ผมจะไปห้องกัดจะไปไม่ได้อะกลัว
มิต้องมา
อู้ครูมาหาผม
เอ้า
ครูหมอน วิ่งมาหน้าขาวผ่องใสใช้ครีมอะไรเนี่ย โอ้โห
ลีน่าจังค่ะ
อุ้ยตกใจ ตอนนี้ผมต้องรอครูลงบันไดไปอ่ะ
เอา ถ้าเป็นปกติเราจะต้องปีน โต๊ะแล้วก็ไปเอาพานขว้างใส่หน้าครู
ใช่เหรอจริงเหรอ
ปกติถ้าเป็นชีวิตจริง
อ๋อก็รอขึ้นไปเอาได้
ไม่ได้
กัดเตรียมไปละ ครูขึ้นไปชั้น3ห้องนู้น
เอ้ย
กัด
ปี้
อย่าเพิ่งขึ้นนะ ครูอยู่ชั้น3
ยูนาย
มาแล้ว
เอ้ย ตกกระจาย เห็นไหมเห็นพานไหม
เห็น
มาลำเร็วมาวิน ลำให้ครูดู
คลิปนี้อาจจะ
เราก็เขียน
ยาวนานหน่อยนะเพราะว่า
ไหมอะ
กลัว เพราะเล่นครั้งแรกใช่ไหม ถ้าเราเล่นแบบเปิดเสียงน่าจะน่ากลัวมากเลย ดีแล้วที่เปิดเสียงไม่ได้
มากเลย
ฮัลโหล
หนูรักครูนะคะ แต่ว่าถ้าครูไม่น่าผ่องใส
ไปไหนแล้ว
ก็จะรักมากกว่านี้
ครูหมอน หมอนอยู่โน่น อุ้ยครูเขาขึ้นมาข้างบนอะผมจะขึ้นมาข้างบนไม่ได้เลยอะ ครูแย่ ลงไปชั้นหนึ่งไหม
เอ่อ
ลงปะ ลงปะ
จะกล้าก็กล้าจะกล้าก็ไม่กล้า โอ้ย ถ้ามาวินอุ้มในเกมได้ก็ จะลงไป
ไปเถอะมา เกิดใหม่ก็เกิดใหม่ห้องนั้นแหละไป ไปเถอะ ไปดิ
ว่าจำสแกร์กูครูจำปะ
ถ้าจำก็จำปิ้งอ่ะ
อุ้มยังลูก
ครูจำไหม
อุ้มหมดคัดยัง
ไม่ได้ครับตัวหนักเกิน
วินครูจำไหม
จัมเปอร์
น่ากลัวไหมครูจำอ่ะ
ตอนนี้นะครับเราต้องทำอะไรที่มันน่ากลัวให้เป็นเรื่องตลกนะครับเราจะได้ไม่กลัว มันก็เป็นหน้าครูแบบสั่นๆแค่นั้นนะ
เราต้องถ้าเจอ
แล้วเกิดใหม่ ไปดินำบ้างดิ
วินก็นำสิ
หนูต้องนำลูก หนูเป็นผู้ชายลูก
โอ้ย
ครูหมดไปไปเดี๋ยวถ้าเราตายเราจะหัวเราะ
ไปดิ
ไปดิ
ฮ่าฮ่าฮ่ายัง ครูอยู่ข้างล่างแน่ผมเดา แต่ไม่น่าอยู่แหละ เพราะครูใจดีครูคนสวย เฮ้ยนี่เข้าห้องนี้ก่อน ตายเหรอ อ๋อ เอาตายเหรอ
ไม่เหลือ
ตายเหรอ
อยู่นั่น ใช่
ลงมาชั้นหนึ่งลง
เห็นไหม เราบอกเธอแล้วว่า เราถ้า ครูจำเราเราก็จะหัวเราะ
มาชั้นหนึ่งมาชั้นหนึ่งลงมา
เฮ้ยใครมันจะกล้า
เอ้า โอ้โหก็คือผมต้องขึ้นไปรับเนี่ย เหรอ
ใช่
ผมก็ต้องเสี่ยงครูอีกตอนนี้ครูอยู่ไหนพอจะรู้ปะ
เสี่ยง อยู่ห้อง51อ่ะ
อ้าวแล้วจะให้ขึ้นไปทำไม
อ้าวก็51
ไม่หมายถึงว่าครูอยู่ห้องไหน
ไม่รู้
อ๋อครูอยู่นี่ละ ครูหมอน หมอนข้างหรือหมอนอะไรครับ หมอนทองหรือเปล่า
อืม อร่อยเลย
เอ้ย เดินตามหลังครูไปเผื่อครูจะไม่เห็น รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองไปแล้วไปแล้วมาแล้วมาแล้ว5/1อยู่ไหน
อะไรแจ๊
อ๋อ
อ้าวเหมือนกับห้องเดิมอ่ะ
หุย โอ้โหเดี๋ยวเข้าห้องนี้ก่อน
อะไรมาเกิดใหม่ดิ
ตอนนี้อยู่ห้องฝ่ายแนวเดี๋ยวมาเก็บเส้นผมก่อน
แล้วเส้นผมก็หายไปหมดเลย ครูหนูขอผมหน่อยได้ไหมคะ
มา เอาที่ห้องฝ่ายแนวดิอุ้ยตกใจเบิด
เห็นผมครูบางๆ อยู่ไหน
ก็ห้องที่มาเอาที่อยู่ ข้างๆ5/3มั้ง
5/3ว้าว
มาเอาออกมาเลยออกเลยครูลงมาแล้วเร็วมาออกมา ออกมา
ยูไซ
ดูนี่
ไปแม่
<coughs> มาเอาเส้นผม
เราจะสปีกอีสานแล้วนะ
แล้วแต่ เร็ว เร็วแล้วเดี๋ยวขึ้นไปชั้น3
น่ากลัวพี่
กลัวอะไร อย่า jump scare สาธุไปเร็ว
วิทย์ ไอ้นายเอิร์ธ
นี่ เร็วเร็วบันได สวยนั่นแหละ แจ๋ว
เฮ้ยมัน อ้ายวิ่งดี
มาเหรอ
มันปรากฏวิ่งไม่ได้อ่ะ
มาเหรอ
โห เปิดเปิด
คุณยังไงเจอของ อะไรอะเจออะไรอะ อะไรอะอ๋อเส้นผม
อยู่ใส่
นี่ไง เก็บแล้วก็ยังมีเท่าเดิม เราต้องเอาไว้ไหนก่อน ต้องวางไว้ห้องผอ.เหรอหรืออะไร
คือจะเอาให้ผอทำไม
ไม่รู้
ลิงกังขอร้องเพลงนะ
ไป
ลิงกังกู
มาห้องอุ้ยนี่เข้าไม่ได้อีกโอ้ โชคร้ายม.6
ลิงกังกูลิกูลิวาชาลิงกังกู
ม 6/5ก็เข้าไม่ได้อ่ะ
ลิงกังกู
<coughs> อุ้ยครูหมอน
อีค่ะกูหมู
โอ้สวย
อุ้ยชมครูสวยด้วยตอนนี้ครูกำลังแทะไม้อยู่นะคะ ครูเป็นปวกค่ะ
ไป ครูอย่าหันมานะไปดิจะยืนอยู่ทำไม ไปเถอะโอ้
ครูมอน ครูมอน โอ้โอ้โอ้
ไม่อยากรู้ว่าเส้นผมต้องเอาไว้ไหนอะ
ครูกินไหมคะ กินไหม ผมครูน่ะไปต่อผมใหม่ไป
ขอ
ร่วงหมดแล้วครู
อยากให้ครูเข้ามาได้แล้วมาฆ่ากัด กัดไปกัด ออกมา
ไปใส่ ไปไหน
ไม่รู้อ่ะ
มาวินเอ้ย เปิดประตูเอ้ย
6/2มีของไหมอ่ะไม่มีโอ้โห เสียเวลา
เอา
ห้องนี้ไม่มีของครับ ห้องนี้มีของมันเลยมีไฟสีแดง มา61มา6/1
เร็วเร็ว
เดี๋ยวนะ
อันนี้คือวิทยุที่เรามาเอาปะ
ที่เรามาปิดดิมาเอาอะไร
วินเอ้ยอยู่ไหน
โหวิวสวย ตอนนี้เราว่าจะขึ้นไปชั้น3
ไปหาใครลูก
เอ้ยชั้น
อันนี้อยู่ชั้นอะไร
อันนี้อ่ะชั้น3ลงไปชั้น1ไป
วินเอ้ย
ค่อยๆมาทีละห้องดิไต่มาทีละห้อง มาดิครูยังไม่มา ห้องนั้นมีทางเข้าไหมไม่มีห้องนั้นหมดแล้ว ก็อยู่ห้องนี้ไปก่อนหรือเปล่า ครูมายัง
มีครู
เนาะ
มีกี่ชั้นอะ
3
โดดลงไปได้ไหม
โอ้ ลงเลยไหม
ไม่รู้
ลงเลยแล้วกันใครนำ
แต่ถ้าลงไปอ่ะเราก็จะตายอีกนะ
ตายทำไม
เพราะว่าเข้าประตูไม่ทัน
ท่าน ใครนำ ใครนำ
ผู้ชายนำค่ะ ไป
ฮันแน่ จ๊ะเอ๋
ไปดิ ไป
อุ้ยม.6/3มาเข้าไม่ได้
ไป
ครูหมอน
โอ้ย
อุ้ยมา
โอ้ย
วิ่งดิเอ๋เอ๋เอ๋วิ่งวิ่งเอ๋
อ่ะครูต่อยทำไมอ่ะ อยากมีเรื่องกับหนูเหรอคะ
อ้าวอยู่ไหนอะอ้าวตายแล้วเหรอ
อืม
อ้าวโอ้ยแล้วก็ต้องไปรับชั้น 2แป๊บ
โดนครูต่อย
อุ้ยครูเต้นโอ้ ผมรอดผมรอดผมรอด เจอกันชั้น1แล้วกัน
โอ้โห
โอเค
วนอยู่เงี้ย
ต้องหาเส้นผมให้ครบ3เส้นแล้วก็จุดไฟ
ตัวอะไรอ่ะ
เผาผมไม่รู้ผมใครผมครูหรือเปล่าไม่รู้
ผมมาวิน
โอ้ย
ตอนนี้อยู่ชั้น2
โอ้ ความจริงครูสวยนะถ้าครูยังไม่ตายน่าจะสวยนะ
รับได้นะ
แต่นี่ครูตายแล้วโคตรหลอนเลย อยากรู้ว่าทำไมครูสูงจัง
ฟ้าร้องฟ้าร้อง
ฟ้าร้องแล้วทำไม กลัว
ไม่
อ้าว ตอนนี้คือเราออกไม่ได้อ่ะ
คือถ้าจะตอบว่ากลัวมันจะเป็นยังไง
ครูสมรศรีอยู่หน้าห้องอ่ะ ลองเอาเทียนออกเผื่อเขาจะไม่เห็น เผื่อเขาตาบอด
เฮ้ย ครูอาจจะทาดินสอพองก็ได้นะ
ไปเถอะครูไปเถอะ เออสวยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวตาย
มาห้องหนูแล้ว
ทำไมครูเข้าห้องได้อะ สวัสดี
เจอกัน
อ้าว
สวัสดี
อ้าวอ๋อ ไปลงชั้นหนึ่ง ไปดิ
ครูสมอน ครูสมอนอยู่ไหน
หุย เข้าฝ่ายแน่แนวเอาเส้นผม
อ้าว
มาแล้วเหรอ
อาบีอืม อืม อืมอืมยัง
สำรวจเพิ่มเติมว่ามีอะไรอีกไหมไม่มี ครูหมอน ฮะ
ใครตดอะ
ไม่เมื่อกี้ทำเสียง
อ๋อ
ไปดิมาดิ ผู้หญิงนำผู้หญิงนำ อุ้ยอุ้ยครูหมอนครูหมอนครูหมอน โอ้โอ้โอ้
น่าจะ ได้ยินเสียงขำแล้ว
โอ้ย ครูสมรศรีไงแม่ สวัสดีครับ ไปลงเลย สบาครูอยู่หน้าบันไดจ๊ะเอ๋เฮ้ยเดี๋ยวดูในห้องน้ำเอ้ยห้องน้ำเข้าได้เดี๋ยวดูก่อน อุ้ยอย่ามีระเบิดเด้อ กลัวในโถส้วมจะมีระเบิดจังเลย
อุ้ยอ๋อ
เร็วมาช่วยเปิดประตูในห้องน้ำดูหน่อยเผื่อมีของ เร็ว ฮัลโหล
ฮัลโหล
อยู่ไหนเนี่ย
คุณพี่อยู่ไหนล่ะคะ อายุนู่นเหรอไปไปไปดิเอ้ยไปสิ
สาธุครูสมรยังมึงมา ฮัน
คุณมอยเอ้ยเข้ามาในห้องน้ำสิ
แน่ อุ้ยครูหมอนครูหมอนตาย
ห้องน้ำครูเข้ามาได้ไหมเนี่ย
ห้องน้ำมันไม่มียันอะ ตายนะ อยู่ไหนเนี่ย
ตายก็ตายโลด
อยู่ไหนอยู่ฝ่ายไหนแนว
อยู่ไหนถ้าถามอยู่ไหนอยู่ในห้องน้ำ
ฮะ
อยู่ในห้องน้ำ
เจ๊
เฮ้ยอ๋อตกใจ
ไปดิ ลงเร็ว เร็ว
อยู่ไหน
ลงลงลง ลงอุ้ยกลัวกลัว
เฮ้ยอะไรตามมาข้างหลัง
อุ้ยยังรอเลยเร็วเร็วไม่มีใครไม่มีใคร มาห้องไหนห้องนี้ไม่มียันแมว
เอ้ย
ห้องนี้ไม่มียัน
วิน
มาเหรอ อุ้ย พอแค่นี้ไหม
พ่อ
หรือจะไปต่อ พอแค่นี้หรือจะไปต่อ
พอแค่นี้แบตก็จะหมดแล้ว
โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อยากให้เล่นอีกสามารถเม้นมาได้นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ